คำเตือน ข้อมูลทั้งหมดจัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางประกอบการตัดสินใจ สำหรับผู้ที่มีความสนใจแนวทางลอตเตอรี่ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น
แม่หญิงบารมีพารวย สวัสดีค่ะ ก่อนที่เราจะไปเจอกันในคลิปสรุปเลขชนเด่น สามสิบเก้า สำนักเด็ด ก็มาเจอกันในคลิปเก็บตกกันก่อน กับเลขเด็ดของเซียนอัสนี เลขอาจารย์สมยศ เลขล่างของแอสเสรี และเลขโค้งสุดท้ายของเลขหลุดวงใน แต่ก่อนจะไปดูแนวทางเด็ดๆ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม เป็นกำลังใจให้แอดมินด้วยนะคะ ไปเริ่มต้นกันเลยกับแอสเสรี ตอนต้นงวดก็ได้ลงแนวทางเลขชุดบนของแอสเสรีไปแล้ว ตั้งแต่ อี พี ที่สองนู่นเลย สำหรับใบที่สองนี้จะเป็นแนวทางเลขชุดล่าง แอสเสรี ให้เลขล่างวิ่งเจ็ด รูดเจ็ด สองตัวเม็ดเดียว เจ็ดหนึ่ง หนึ่งเจ็ด ซึ่งเลข เจ็ดหนึ่งหนึ่งเจ็ด ก็จะตรงกันกับเลขของไอโชคมาแน่ กับเลขของอาจารย์นอตตี้ มาดูกันว่าเลขของแอสเสรี งวดนี้จะมาไหม ขอบคุณเจ้าของข้อมูลนะคะ ไปต่อกันกับเลขโค้งสุดท้ายของเลขหลุดวงใน เมื่อวานนี้ก็เพิ่งจะลงเลขชุดหลุดวงในไปนะ เลขสามตัวเม็ดเดียว สองเจ็ดศูนย์ สองตัวมี สองศูนย์ สองเจ็ด กับ เจ็ดศูนย์ สำหรับใบที่สองเลขชุดโค้งสุดท้าย ให้มาเม็ดเดียวเหมือนกันค่ะ เป็นเลขสามตัว เก้าศูนย์ห้า เลขสองตัวมีเลข ศูนย์ห้า ศูนย์เก้า กับ เก้าห้า สวยๆทั้งนั้นเลยค่ะ สำหรับเลขชุดโค้งสุดท้าย ก็จะมีเลข ศูนย์ห้า กับ เก้าห้า ที่ตรงกันกับหนุ่มสุพรรณ และตรงกันกับแอดเบดพารวย ก็ไปลุ้นกันว่าเลขชุดหลุดวงใน และเลขชุดโค้งสุดท้าย จะมาในงวดนี้ไหม ขอบคุณเจ้าของข้อมูลนะคะ ไปต่อกันกับแนวทางของอาจารย์สมยศ งวดที่ผ่านมา สิบหก มีนาคม ก็เป็นที่น่าเสียดาย หลุดไปนะคะ แต่ก่อนหน้านั้นในงวดหนึ่งมีนาคม เข้าทั้งบนและล่างเลยค่ะ มาลองดูกันต่องวดหนึ่งเมษายน อาจารย์สมยศ ใบแท้ของแท้ ก่อนหน้านี้มีแนวทางใบปลอมของอาจารย์มาด้วยนะ อันนี้เป็นใบแท้แน่นอนค่ะ เลขสามตัวมี สองหนึ่งเก้า เจ็ดหนึ่งแปด กับ หนึ่งหนึ่งสอง สองตัวมีเลข สามศูนย์ เก้าศูนย์ กับ สองเก้า เลข เก้าศูนย์ กับ สองเก้า ก็จะตรงกันกับแอดคมสัน กับเลขสูตรลับ และ เก้าศูนย์ ยังไปตรงกันอีก กับแอดกุ้งมังกรเต้น และเลขชุดโค้งสุดท้ายด้วยนะ มาดูกันว่าเลขของอาจารย์สมยศจะมาในงวดนี้ไหม ขอบคุณเจ้าของข้อมูลนะคะ และไปปิดท้ายกันกับแนวทางของเซียนอัสนี งวดที่แล้ว สิบหก มีนาคม ก็เป็นที่น่าเสียดาย ไม่ได้มาตามที่นัดกันไว้นะคะ มีใกล้เคียงที่สุดก็น่าจะเป็นเลข หกสาม แต่ก่อนหน้านั้นเลขของเซียนอัสนีเข้ามาแล้วสองงวดติด มาลุ้นกันต่องวดหนึ่งเมษายนค่ะ เซียนอัสนีให้เลขสามตัวเม็ดเดียว หกสี่หนึ่ง สองตัวมีเลข หกสี่ หกหนึ่ง กับ สี่หนึ่ง เลขล่างก็ให้เม็ดเดียว สามแปด จะมีเลข หกสี่ เลยนะที่ให้มาหลายสำนัก ซึ่ง หกสี่ จะตรงกันกับเลขสูตรลับ เลขฝันเป็นจริง มายมแดงนำโชค เลขใบฟ้าพารวยของอาจารย์กรกาลสินธุ์ และยังตรงกันอีกกับหลายๆสำนักเลยค่ะ ก็มาดูกันว่าเลขของเซียนอัสนีจะมาในงวดนี้ไหม ขอบคุณเจ้าของข้อมูลกับช่องน้องเบลพารวย และขอขอบคุณเจ้าของข้อมูลทุกๆข้อมูลมากๆเลยค่ะ แล้วกลับมาเจอกันอีกครั้งในคลิปถัดไปกับบทสรุปเลขชนเด่น สามสิบเก้า สำนัก สำหรับคลิปนี้ก็หวังว่าจะเป็นแนวทางที่ดี หากมีข้อผิดพลาดประการใดต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะคะ สุดท้ายนี้ช่องแม่หญิงบารมีพารวย ขอให้ เอฟ ซี ทุกท่านได้รางวัลใหญ่ในงวดนี้นะคะ ใครกดไลค์ขอให้ได้เงินหมื่น กดแชร์ให้ได้เงินแสน กดติดตามให้ได้เงินล้าน แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สำหรับคลิปนี้โชคดี รวยรวยรวยค่ะ